ที่ดู VoiceTV เนี่ยทำไมถึงดูเป็นหลักอะครับพี่
ดูเป็นหลักเพราะว่าชอบข่าวเขา
อ่า
ข่าวตอนทุ่มสองทุ่มก็ข่าวดีแล้วก็เจาะแต่ประเด็นข่าว
อืม
แต่ว่าเป็นกลางให้ทุกคน
อืมครับ
ไม่เอนเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ครับ
อยากมาสัมภาษณ์การเมืองก็ดีทุกคนไม่ใช่ว่าจะโจมตีคนนั้นโจมตีคนนี้อย่างเงี้ย
อืม
ดูแล้วสบายใจ
อืมอืมครับ
เพราะว่าเราก็รู้ทันข่าวเพราะว่าเขาก็ เราก็อยากศึกษาการเมืองเหมือนกันนะว่าเป็นยังไงมายังไงก็รู้ข่าว
อืม
ใครผิดใครถูกเราก็อยากรู้
ครับ
เราต้องชอบดูอยู่แล้ว VoiceTV เพราะว่าโฆษณาก็น้อย
ครับ
อย่ามี เจาะประเด็นข่าวจริงๆ อย่างเงี้ย
ถ้าลองเปรียบเทียบกับฟรีทีวีทั่วไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
มัน
3579
ถ้าจะก้าวพวกนั้นมันก็มันพูดมันก็คนละแบบเนาะคนละอย่าง พวกนั้นก็ข่าวแบบหนึ่งคนนี้ก็ข่าวแบบหนึ่งแต่ว่า VoiceTV เนี่ยชอบว่าข่าวเอาถุงหัวข้อข่าวเด็ดๆมา ให้เรารอบรู้ไง
อืม
ไม่เอ็มเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นกลางทุกฝ่าย
อืม
ไม่ต้องว่าคนนั้นดีไม่ดีไม่ว่าเขาก็เป็นข่าวตลอดเป็นข่าวเป็นกลางตลอด
มีผู้ดำเนินรายการพิธีกรคนไหนที่จำได้บ้างไหมรู้จัก
ว่ามันก็จำไม่ได้เนาะเพราะว่าก็เราดูแล้วเราก็ไม่ค่อยได้จำเท่าไหร่
อ่า
ดูแต่ตอนกลางคืนก็คนที่ใหญ่ๆหน้าใหญ่ๆนะไม่รู้ชื่ออะไรเนาะ
คุณปลื้มหรือเปล่า
มันต้องใช่เหรอคน
หม่อมหลวงณัฐกร
โครงใหญ่ๆนั่นโครงใหญ่ๆนั่นแหละ
อ๋อครับ The Daily Dose ใช่ไหม
แต่ช่วงนั้น นั่นแหละคนนั้นแหละ
คุณ ประมาณ2 ทุ่ม
2 ทุ่มกว่าคนนั้นแหละ
อ๋ออันนั้นเป็นวิเคราะห์ข่าว
เมื่อคืนก็ดูอยู่มั้งเมื่อคืนนี้
อืมครับ
เมื่อคืนก็ดูอยู่ดูประมาณสัก20
ครับ
นาที
อืม
พอดีลูกชายก็ว่าจะไปดูอะไรเขายกน้ำหนัก
ครับถ้าแบบอยากให้ปรับปรุงหรือว่าแก้ไขเพิ่มเติมนี่เรื่องอะไรบ้างอยากให้เพิ่มอะไรเข้าไปบ้าง
โอ้การเพิ่มเนี่ย มันก็พูดไม่ได้เนาะเพราะว่า อย่างเขาช่องสาระเขาก็มีทุกอย่างมาของเราจะเจาะประเด็นข่าวจะอะไรมาตัดมันก็ดูไม่ดีต้องเป็นข่าว
อืม
ว่าประชาชนจะรอบรู้ว่าข่าวตัวนั้นเป็นอย่างนี้การเมืองราคาของเท่าไหร่การเมืองเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะให้ดูแต่ข่าวนั่นแหละไม่ให้อยากอะไรมาตัด
ครับผม
ถ้าช่องสัตว์ก็สัตว์ถ้าช่องสารคดีก็สารคดีไป
อืมอืม
เราเสนอข่าวเป็นกลางก็เสนอข่าวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ